สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ไพ่ยิปซีประจำราศีกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ภาพรวมของคุณไพ่ยิปซีประจำราศีของคุณ และงานเงินความรักของคุณได้ไพ่ยิปซีอะไร วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพยากรณ์กันในหัวข้อนี้นะคะ แล้วก็จะส่งผลว่าอะไรอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีของเรานะคะ กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาทำข้อตกลงกันนิดนึงนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นนะคะ เราใช้พลังงานของไพ่ประจำราศีในเรื่องนั้นๆเป็นตัวตั้งในการพยากรณ์ค่ะ ฟังด้วยใจเบิกบานพลังงานบวกนะคะ อะไรที่เป็นการบอกถึงสิ่งดีๆ ก็ขอให้มันเกิดขึ้นแล้วกันค่ะ เรามาเริ่มราศีดังต่อไปนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่ยิปซีประจำราศีกันนะคะ คนที่เกิดในเกณฑ์ลัคนากันฟังไปด้วยกันได้ค่ะ กับพลังงานดีๆที่เราจะพูดถึงนะคะ ในภาพรวมใหญ่ๆเนาะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันที่ไพ่ยิปซีของชาวราศีกัน และเป็นตัวแทนพลังงานไพ่ที่เกี่ยวพันกับดวงงานกันค่ะ ไพ่ของคุณได้แก่ไพ่ The Emperor ไพ่ใหญ่มาก Perfect แข็งแกร่งและสมบูรณ์แบบค่ะ ในส่วนของดวงการงานนะคะ น่าจะเข้าทางของคนที่ชอบงานทางด้านต่างประเทศเป็นหลัก นั่นหมายถึงช่วงเวลานี้นะคะ คนที่ทำงานหรือดวงการงานมีความเกี่ยวพันในเรื่องของการเดินทาง แม้กระทั่งการจะโยกย้ายถิ่นฐานไปทำงานในต่างประเทศ ไปศึกษาต่อไปเรียนใดๆก็ตามแม้กระทั่งเรื่องของความรักด้วยหรือเปล่านะคะ ดวงต่างประเทศขึ้นนะคะ การทำเรื่องเกี่ยวกับการยื่นนะคะ ขอวีซ่านะคะ ก็อาจจะดู เหมือนกับว่าบางทีบางคนอาจจะขอยาก แต่เราอาจจะง่ายขึ้นหรือเปล่า เพราะจังหวะดวงของเรามันเหมาะเจาะและเหมาะสมกับดวงต่างประเทศทีนี้เรามาพูดในภาพรวมดวงการงานนะคะ คนที่ทำงานนะคะ อาจจะบางสายงานจะมีเกณฑ์ได้เจรจาติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่มากด้วยบารมี หรืออาจจะเป็นเจ้าของกิจการโครงการใหญ่ๆนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอและเจรจาในเรื่องของการค้า ธุรกิจ การประมูลงาน หรือการลงทุนอะไรก็ตาม ถ้าคุณเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนะคะ เป็นหัวหน้าหรือเป็นลูกน้องลูกจ้าง คุณก็จะได้พูดคุยกับคนที่มากด้วยบารมี ดังนั้นช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะได้เรียนรู้กับพวกเขาเหล่านั้น หรืออาจจะได้พูดคุย หรือบางทีเราอาจจะต้านทานแรงไม่ไหวนะคะ คือเขาเรียกว่าสั่นไปหมดกับการได้เจอคนที่มีศักยภาพสูงๆนะคะ เอาเป็นว่าในช่วงเวลาครึ่งเดือนนี้เตรียมตัวให้ดีๆ ถ้าแจ็คพอตนะคะ องค์กรส่งให้คุณไปเจรจา นั่นหมายถึงคุณจะต้องใช้ศักยภาพนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในภาพรวมดวงการงานคุณก็มีเกณฑ์ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เมตตาและอุปถัมภ์ ดังนั้นการเจรจาการพูดคุย การแสดงออกถึงความเฉลียวฉลาด การมีไหวพริบปฏิภาณจะส่งผลให้คุณเนี่ยมีชื่อเสียงหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะ คอยผลักดันเป็นแบ็คอยู่เบื้องหลัง รวมถึงคุณอาจจะได้งานชิ้นโบแดงเนาะ โปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะ จากองค์กรใหญ่ๆ หรือจากคนที่มากด้วยบารมีค่ะ ทีนี้ คนที่ทำงานสายข้าราชการ หรือเป็นสายที่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะเด่นชัดเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ที่ปรับเปลี่ยนไป รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ทำในงานของภาครัฐวิสาหกิจด้วย ตำแหน่งหน้าที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น การโยกย้ายเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะเจอเจ้านายใหม่ที่เวียนมาใหม่ และเขาคนนั้นเป็นคนเก่งมากๆ ถึงเวลาจะต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองแล้วล่ะค่ะ ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ดวงดีอยู่ดีนะคะ คนที่กำลังจะเลือกเรียนหรือว่าอยากจะเสริมในเรื่องภาษาที่2 ภาษาที่3 แนะนำว่าช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีทำได้เลย ใครอยากขอทุนไปต่างแดนนะคะ ที่ผ่านมารอการตอบรับนะคะ รอการผ่านนะ เชื่อว่าน่าจะได้เกณฑ์ข่าวดีในช่วงนี้ ไพ่พลังงานดวงการงานของคุณขึ้น5เหรียญ ไม่ใช่ จัดว่าอยู่ในกลุ่ม5ดาวนะ จัดดาวก็ต้อง5ดาวสิจะมา5เหรียญได้อย่างไร จัดว่าอยู่ในเกณฑ์5ดาวได้ไพ่ใบใหญ่ค่ะ ทำอะไรก็อยู่ในเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่เมตตาประสบความสำเร็จ ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงเวลานี้นะคะ คุณอาจจะเจอคู่แข่งที่มีศักยภาพสูงๆนะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ ในภาพรวมคุณก็สามารถที่จะสู้เขาได้ในอนาคต ตอนนี้อาจจะไม่ได้แต่ต่อไปได้แน่นอน หรือดีไม่ดีนะคะ ช่วงเวลานี้ ธุรกิจที่เป็นธุรกิจส่วนตัวของคุณอาจจะบูมขึ้นมาในระยะเวลาสั้นๆด้วยนะคะ ก็ถือว่าจังหวะนี้คือการแข่งขันค่ะ เราไปดูต่อนะคะ ในภาพรวมที่เกี่ยวพันกับ การงานนะคะที่ เรามองไปถึงต่างประเทศ ถ้าเป็นต่างประเทศคุณจะได้เจอเจ้านายนะคะที่มีศักยภาพสูงเช่นเดียวกัน หรือถ้าดวงของคุณจะได้ทุนน่ะก็จะได้ทุนในประเทศที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะคะ ส่วนคนไหนที่ตกงานอยู่ช่วงเวลานี้นะคะ ภาษาจะพาให้คุณพัฒนา แล้วก็ภาษาจะพาให้คุณได้งานค่ะ ดังนั้นก็ไปสอบเรื่องของการวัดภาษาเอาไว้ด้วยจะดีที่สุดนะคะ เรามาต่อภาพรวมด้านการเงินกันบ้าง ทีนี้ไพ่การเงินน่ะ ผูกสัมพันธ์กับดวงการงานก็อยู่ในเกณฑ์ทั้ง2ใบดีนะคะ และไพ่การเงินของคุณจัดอยู่ในเกณฑ์5ดาวเต็มแม็ก5ดาวคุณก็5ดาว ดังนั้นงานคุณได้ไพ่ใบใหญ่ เงินคุณได้อนาคต จากนี้เป็นต้นไปนะคะเขาว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดเฮ้ยมันจริงนะรอบนี้มันเลิศอยู่ตรงนี้นะคะดังนั้นช่วงเวลานี้อาจจะมีโอกาสใหม่ๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ต่อยอดไม่ว่าดวงคุณจะต้องโยกย้ายดวงคุณจะได้เดินทางไกลหรือว่าดวงคุณจะได้ไปเป็นตัวแทนใดๆก็ตามจะอยู่ในเกณฑ์ประสบความสำเร็จมีความมั่นคงคนที่มีอาชีพเดียวจะมีอาชีพเสริมที่เล็งเห็นว่าอนาคตมันดีคนที่รู้สึกว่าตัวเองอยากพัฒนาฝีมือนะคะไปลงคอร์สสั้นลงคอร์สกิจกรรมอะไรก็ตามอาจจะไม่ได้โดดเด่นในช่วงนี้แต่จะส่งผลต่อคุณในอนาคตนะคะคุณอาจจะมีคำตอบให้กับตัวเองในช่วงนี้นะคะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่าไพ่การเงินของคุณได้2คทาหรือ2ไม้เท้านั่นหมายถึงจากนี้ไปอาจจะมีเกณฑ์ลงทุน เพื่อก่อให้เกิดช่องทางการสร้างรายได้เสริมเกิดขึ้นอาจจะเป็นแนวคิดและก็ได้ลงเงินในช่วงของครึ่งเดือนหลังหรืออาจจะเป็นแนวคิดแล้ววางแผนไว้แล้วก็จะไปโดดเด่นในช่วง2เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีค่ะดังนั้นช่วงเวลานี้การเงินของคุณค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ของคุณและวางแผนไม่นอกเหนือตาราง ถ้าจะมีรายจ่ายอะไรมักจะเป็นรายจ่ายที่คุณวางแผนเอาไว้อยู่ได้เอาไว้อยู่แล้วแล้วก็รับได้ในทุกการวางแผนด้านการเงินนะคะ ช่วงนี้ก็พูดผิดพูดถูกนะคะไข้ขึ้นค่ะ อากาศเปลี่ยนก็ให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะทีนี้การเงินในช่วงเวลานี้นะคะถ้าคุณหมายถึงพวกโชคลาภหรือการเสี่ยงโชคนะคะต้องยอมรับว่าการเสี่ยงโชคไม่เด่นเท่างานที่เราจับไว้ให้มั่นแล้วก็ทำมันให้ดีนะคะมันจะมีความมั่นคงและงอกเงยเป็นงานอีกเขาเรียกว่าอีกด้านหนึ่งนะคะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะคนที่ทำงานเกี่ยวกับภาคการขนส่งไม่ว่าจะเป็นทางเรือนะคะการขนส่งหรือสาย ที่เขาเรียกว่า โลจิสติก หรือการที่เราต้องเกี่ยวกับ Delivery อะไรแบบนี้นะคะหรือการนำเข้าส่งออก Import Export นะก็จะนำมาซึ่งการเงินที่ดีค่ะช่วงนี้นะคะงานเงินมาจากการลงทุนในด้านของการทำงานนะคะด้านศักยภาพไม่ได้เด่นเรื่องโชคลาภแต่ไม่ขัดนะคะส่วนใครก็ตามที่การเงินติดขัดนะคะครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะดีขึ้นและจะพีคที่สุดคือ2เดือนสุดท้ายของสิ้นปีดวงการเงินของคุณจะค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้นนะคะงานนำพาให้คุณได้รับการเงินที่เหมาะสมกับจังหวะชีวิตถือว่าจากนี้เป็นต้นไปมีแต่สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับดวงการเงินนะคะส่วนใครก็ตามที่มีลูกหนี้อยู่นะคะต้องบอกแบบนี้ว่าคุณ ก็ใส่ใจแหละ แต่รู้สึกว่าคุณจะมีอย่างอื่นให้ทำมากกว่า และโชคดีตรงที่ว่าลูกหนี้ของคุณบางคนน่ะไม่ได้หนีหายไปไหนนะ ส่วนใหญ่ไม่หนีหาย ยังมีเกณฑ์การเจรจาแต่จะเป็นการทยอยผ่อน ก็ถือว่าโอเคนะ รับได้อยู่แล้วนะคะ งาน 5 ดาว เงิน 5 ดาว 2 เรื่องมารวมกัน งานนำพาการเงิน และเงินอาจจะต่อยอดให้เกิดการสร้างงานใหม่ๆให้กับคุณได้ในอนาคตค่ะ ทีนี้ถือว่าเป็นภาพรวมที่ดี แต่ครึ่งเดือนหลังมันเป็นแค่ช่วงแป๊บเดียวแหละ แต่เมื่อไพ่พลังงาน2ใบเนี้ยมันดีเวอร์ นั่นหมายถึงเราสบายใจได้ เงินก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะเกิดสภาพคล่องมากขึ้น มีเกณฑ์เอาเงินมาลงทุนได้ มีเกณฑ์ที่จะได้กำไรได้ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมค่ะ เราไปต่อที่พลังงานไพ่ที่เป็นตัวแทนด้านมุมมองความรักของดวงของคุณนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ในเมื่องานมัน work เนาะ 5 ดาว เงินมันก็เลิศนะ 5 ดาว ความรักก็เลยสรวนไปบ้างนะจ๊ะ ความรักเป็นแบบใด ความรักคือชีวิตเรามันยุ่งเหลือเกิน งานก็รัดตัว ไหนจะมีเรื่องของ connection สังคมใหม่ๆนะคะ หรือการต้องเดินทางไกลจากบ้าน ไปเป็นช่วงเวลาเป็นวันๆหรือเป็นสัปดาห์นะคะ แล้วค่อยเดินทางกลับมา ด้วยงานที่มีเข้ามาอย่างกระทันหัน หรือการได้เป็นตัวแทนไปในต่างประเทศนะคะ คุณอาจจะไกลนะ ไกลในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ ทีนี้เราจะมองในมุมของคนโสดนะคะ ความรักของคุณได้ไพ่7ไม้เท้านะคะ นั่นหมายถึงชีวิตคุณมันพลวันแล้วก็ยุ่งอยู่กับตัวเอง แล้วก็โฟกัสอยู่กับตัวเอง ดังนั้นคนโสดในเวลานี้ต่อให้มีคนคุยคุณก็ออกลูกขี้รำคาญซะมากกว่า ต่อให้คนตรงสเปคเลยนะ คุณก็แค่คุยไปเรื่อยๆ โดยที่คุณเป็นคนที่ช่างเลือกนะคะ คุณจะดูที่การกระทำว่าเขาเสมอต้นเสมอปลาย และพูดคุยกับคุณฉลาดแบบไหน เก่งแบบไหน คุณไม่ได้มองคนที่หล่อหรือสวยแล้วรักเลย คุณมองที่ศักยภาพของเขาด้วย ดังนั้นคนโสดในเวลานี้ ถ้าใครไม่ใช่ก็ออกลูกขี้รำคาญ คุณก็จะตัดบทไปเลย ดังนั้นก็ถือว่ายังตีเป็นพลังงานของคนโสดนะคะ ที่มีกิจกรรมอะไรให้ทำมากมายจนคุณอาจจะไม่มีเวลามองหาความรักหรือไม่สนใจว่าใครแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่าด้วยนะคะ แต่ถ้าในมุมมองของครอบครัวอันนี้ต้องตระหนักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าคำว่าครอบครัวนั่นหมายถึงเรามีเวลาให้กัน แต่ในขณะเนี้ยคุณกำลังเขาเรียกว่าจังหวะขึ้นด้านการงาน จังหวะขึ้นด้านการเงิน จังหวะขึ้นในการพัฒนาตัวเอง แล้วก็โฟกัสที่ตัวเอง เขาเรียกว่าเวลา 24 ชั่วโมงอ่ะ โอ้ย อยากให้มีมากกว่านี้ อยากจะจัดสรรชีวิตจังเลย อยากจะนำพาตัวเองจังเลย ดังนั้นช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาที่คุณให้กับตัวเอง แต่ลืมบริหารเวลาให้กับคนรัก ครอบครัว คู่ครอง บุตรหลาน ดังนั้นช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ความรักเนี่ย ดูไม่ใส่ใจ ลดทอนความโรแมนติก และต่างคนต่างก็ยุ่งอยู่กับเรื่องของตัวเองนะคะ แต่โชคดีอย่างตรงความรักเนี่ยยังอยู่ในเส้นทางที่เหมาะสม จึงไม่ได้ มองว่าถึงแม้จะไม่มีเวลาให้กันแต่เรายังมีพฤติกรรมนะคะ ที่ยังตรงไปตรงมาและยังรู้ว่าสถานะของแต่ละคนคือคู่รักคู่ครองคู่แต่งงานยังดีอยู่ค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าถ้าแบ่งเวลาไม่ดี โอกาสที่เราจะไม่เข้าใจกัน โอกาสที่เราจะงอนแล้วก็หงุดหงิดจากงานข้างนอกเนี่ย แล้วมาพานใส่กันเนี่ย มันจะเกิดขึ้นสูงมากนะคะ ดังนั้นก็ ถ้ารู้ว่าเครียดงานนะ ไปอาบน้ำก่อน แล้วค่อยคุยเรื่องอะไรทั่วๆไปถามไถ่คนที่เป็นภรรยาหรือคนที่เป็นสามีก็แล้วกันค่ะนะคะอย่าทะเลาะกันด้วยความที่เวลาเราให้กันน้อยแล้วยังมานั่งทะเลาะกันอีก มันจะส่งผลถึงความบั่นทอนทางใจ อันนี้แอบเตือนไว้ให้4ดาวพอค่ะ แต่อย่างที่บอกค่ะ งานมันเยอะเนาะ เงินมันก็ต้องจะได้มาเยอะอ่ะ มันก็เลยต้องบริหารเวลาดีๆนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ตัวตนกันดีกว่า ไพ่ตัวตนของคุณได้ไพ่ตัวแทนคือ King of Cups ถือว่าดีเยี่ยมนะ ไพ่ King of Cups เนี่ยเป็นพลังงานของราชาแห่งความรัก ราชาแห่งความเข้าอกเข้าใจ นั่นหมายถึงว่าจริงๆแล้วคุณรู้ทุกอย่าง แต่บางทีคุณก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความเป็นตัวตนของคุณได้ คุณรู้ว่าคุณไม่ควรพานภรรยา หรือไม่ควรพานสามี หรือไม่ควรพานคุณพ่อคุณแม่ หรือไม่ควรพานลูก แต่ด้วยความที่คุณเหนื่อยกับชีวิตในการทำงาน เหนื่อยกับช่วงเวลานี้ที่มันพีคๆ คุณก็เลยอาจจะ เขาเรียกว่าใช้คำพูดที่บั่นทอนจิตใจ หรือดูขี้หงุดหงิดไปบ้าง แต่สุดท้ายท้ายสุดคุณจะเข้ามาขอโทษ โอบกอดคนที่รักคุณนะคะ คุณรู้ดีที่สุดเวลาคุณทำอะไร ใครจะเสียใจแบบไหน การกระทำของคุณส่งผลอะไร คุณรู้ดีที่สุด ดังนั้นไพ่ตัวตนของคุณอ่ะ คือความเข้าอกเข้าใจ การรู้ดี การเข้าถึงจิตวิญญาณ การเข้าถึงความรู้สึกของคนอื่น แต่ในขณะเดียวกันตัวคุณอ่ะ เวลาที่มันหงุดหงิดมากๆ คุณจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ รู้ทั้งรู้แต่หยุดอารมณ์ไม่ได้ รู้ทั้งรู้แต่หยุดประชดประชันไม่ได้ แต่สุดท้ายด้วยความที่มันเหนื่อย ก็จะส่งผลให้คุณได้ เขาเรียกว่าพอพักสักนิดนึง คุณจะรู้สึกว่าตัวเองผิด และจะเข้าไปขอโทษทุกคน พลังงานของคุณเป็นคนที่ดีคนหนึ่งจิตใจเนื้อใจดีค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย ดังนั้นช่วงเวลานี้นะคะ มีทั้งคนอยากเข้าหาคุณ มีทั้งคนอยากผูกมิตรกับคุณ และในขณะเดียวกันมีทั้งคนที่อยากจะให้งานคุณทำ เพราะด้วยเล็งเห็นถึงศักยภาพของคุณ และถามว่าไอ้ความดีที่สะสมมานี่แหละค่ะ เหมือนปิดทองหลังพระเนี่ยแหละค่ะ มันจะกลายเป็นว่าจุดประกายให้คุณช่วงนี้เนื้อหอมในทุกๆเรื่องนะคะ จน คุณรู้สึกได้ว่าช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ฉันมีความสุขเนาะ เพียงแต่ว่าฉันอาจจะจัดเวลาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่คุณก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่งในช่วงเวลานี้ค่ะ ไพ่ King of Cups ถือว่าดีนะคะ นี่คือภาพรวมนะคะ เสียงอาจจะอู้อี้ไปนิดเนาะป่วยนะคะ นี่คือภาพรวมนะคะของพวกคุณเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ อาจจะทำให้เราได้รู้ว่าในช่วงของครึ่งเดือนนี้ไพ่พลังงานเราดีมากเลย ดังนั้นเราอย่าไปโมโหโกธา เราอย่าไปสนใจ เราอย่าไปซีเรียสอะไร เพราะชีวิตคุณกำลังดำเนินไปในทิศทางที่ดีและจะดีมากๆจนถึงปลายปีค่ะ ฝากกดปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยเล็กของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ไว้ด้วย ใครยังไม่เคยกดติดตามกดติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะมีดวงที่เป็นโหราศาสตร์ผสมไพ่ทาโร่ในดวงรายเดือนด้วย